สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเป็นแบตของ
ไม่เต็มจอ
Redmi นะคะ เครื่องนี้เป็น Redmi สิบ ซี นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่จะต้องเรียบๆนะคะ แต่อันนี้แบตเตอรี่มันบวมนะคะ บวมจนทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมาเลยนะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลย พอแบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตอนนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็น ตัวเก่านะคะนี่ โอเค ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะไม่ดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ
ลองปกติก่อนแล้วเปิดลำโพง
นี่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ
วันนี้ได้ยินเสียงพูดฝั่งนู้น
นี่นะคะนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามันบวมมากๆเลยนะคะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อืม เดี๋ยวลองชาร์จไฟดูนะคะ
เปิดลำโพง
นี่นะคะชาร์จเข้านะคะ
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จเข้านะคะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ลองปิดลองปิดลำโพงไหม
ปิดลำโพง
นี่นะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ยินไหม
โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Redmi สิบ ซี นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ